สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยนต์ซิ่งซิ่งยุค 90 มานำเสนอหนึ่งคันนะครับ สีแดงคันนี้ครับ Honda Accord ตาเพชรนะครับ ปี 1991 เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับว่าวันนี้มีของแต่งอะไรบ้าง สวัสดีครับ มารับชมกันครับ คันนี้เป็น Honda Accord โฉมตาเพชรนะครับ เป็น Accord ตาเพชรปี 1991 นะครับ คันนี้แต่งเต็มเลยนะ เจ้าของเก่าแต่งซิ่งมานะครับ สีแดงสดใสเลยคันนี้ นะครับ นะทะเบียนสวยด้วยนะให้ไปเลยนะครับทะเบียนคันนี้ นี่ คาร์บอนนะครับ หัวคาร์บอนนะครับล้อแม็ก te37 นะครับ รถมีของแต่งทั้งคันนะครับ เครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับ หลังคาซันรูฟไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ฮะประตู Kevlar ด้วย ล้อแม็ก te37 สวยๆเลยยางเต็มๆเลย โอ้ยางไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะยางใหม่กิ๊บเลย เจ้าของชอบแต่งรถนะครับโอ้โหดูฮะ แต่งเต็มครับทองสแตนเลสทั้งเส้นนะ วางเครื่องยนต์ H22 VTEC มาด้วยนะครับโอ้โหสวยงามมากๆสำหรับใครที่ ชื่นชอบรถยนต์ตัวนี้นะครับ หรือชอบการแต่งรถนะครับคันนี้จบสมบูรณ์แน่นอนนะครับไม่ต้องไปทำอะไรทั้งเครื่องเสียงทั้งของแต่งนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ หลังคาซันรูฟพวงมาลัยก้านยกนะครับนี่ครับเบาะหน้าไฟฟ้า นี่ครับโอ้โหสวยๆเลยนะฮะเบาะ เครื่องเสียงชุดใหญ่ด้วยนะมี power amp อยู่ใต้ ที่นั่งคนนั่งด้วยนะครับเนี่ย เกียร์ว่า Defi 6ตัว ชุดใหญ่ไฟกระพริบจริงๆครับวันนี้ เบาะหลังครับ นะฮะเบาะสวยๆเลยนะเบาะสวยๆทุกตัวเลย นะครับเดี๋ยวมารับชมกันนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับผม นี่ แผงประตูก็ยังดูดีนะครับยังสวยอยู่นะครับรถอายุเยอะมากๆนะคันนี้ เครื่องยนต์เป็น H22 วางใหม่นะลงเล่มเรียบร้อยนะครับ VTEC ด้วยเกียร์ธรรมดานะ คันนี้ได้เป็นเครื่องเสียงชุดใหญ่เลย สวยงามมากนะครับสำหรับภายในคันนี้นะ นี่ครับล้อแม็กยางใหม่นะโอ้ สวยๆเลย แก้มคาร์บอนนะ ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ เครื่องยนต์ H22A นะครับ H22A 2,200 cc VTEC นะครับ VTEC เกียร์ธรรมดานะครับน้ำมันล้วนนะ ไม่เคยโดนแก๊สนะครับ ลงเล่มเรียบร้อยนะครับเพจเดิมนะคานเดิม นะครับสีแดงสีแดงดำลงเล่มเรียบร้อยหมดนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะเดี๋ยวมาชมเครื่องเสียงด้านหลังกัน คันนี้เสียงท่อไม่ดังเท่าไหร่นะครับ ยังพอกลับบ้านกลางคืนได้บ้างนะครับนี่ฮะ ซับวูเฟอร์เต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้ body ก็สวยครับไม่มีชนหนักนะ ครับสีก็ตามสภาพนะครับสีก็มีริ้วรอยบ้างนะครับ นี่ครับสีก็มีตำหนิมีริ้วรอยตามอายุอานามของรถนะครับสวยอยู่นะครับ คาร์บอนหลังนี่ แลกเกอร์ร่อนนะครับ นี่ มีบ้างนะครับแต่รถขับขี่ดีมากนะขับขี่ดีเกียร์ธรรมดา เครื่องแรงเลยนะขับขี่ดีช่วงล่างดีครับ คันนี้นี่เปิดราคานะครับอยู่ที่ 89,000 บาทนะครับ นี่ครับเอาไปซิ่งต่อได้เลยนะท่านใดชอบก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับขอรูปภาพนิ่งนะครับพูดคุยได้วิดีโอคอลได้นะครับส่งได้นะครับคันนี้ เอกสารเล่มชุดโอนครบหมดนะครับรับประกันการโอน 100% นะครับ เครื่องลงเล่มสีลงเล่มหมดนะครับได้ไปสภาพแบบนี้เลย สีมีริ้วรอยบ้างนะครับตามอายุนะ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าน่าเกลียดสำหรับรถซิ่งๆแบบนี้นะครับ ท่านใดชอบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับ